อาการหมดไฟหรือ burntout Syndrome มักเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่ประสบปัญหาในการทำงาน การเรียนหรือกิจกรรมต่างๆเป็นเวลานานๆ ซึ่งผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นกับการทำงานหรือการทำช่องนี้ด้วย ผมที่ได้คิดทบทวนถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเอง และความรู้สึกที่ยังไม่สามารถจัดการกับตัวเองได้ โดยสาเหตุที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ จะรู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์ รู้สึกหมดไฟในการทำงาน เครียด โดดเดี่ยว ท้อแท้ รู้สึกไม่มีชีวิตชีวา และหมดประสิทธิภาพในการทำงาน โดยภาวะหมดไฟนั้นก็คือแรงใจ ไฟหรือเชื้อเพลิงในการทำงาน หรือการทำกิจกรรมต่างๆนั้นได้หมดไป และวิธีการรับมือกับการหมดไฟของผมนั้น หมดไฟ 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 หมดไฟแล้ว ทำยังไง ทำกันเรียก supply ว้ายว้ายหมดไฟไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือไฟแล้ว ต้องการเติมไฟด่วน โอ้ย เร็วเร็วว้ายว้ายว้ายหมดไฟก็ต้องเติมไฟ เติมไฟด้วยเชื้อเพลิงนี่เมื่อฉันมีไฟแล้วแกไม่รอดแน่ เป็นแมลงย่างไปซะ ว้า เพื่อประชาธิปไตยว้ายว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่กระถึกยังไงยังไงยังไงไม่รอดแล้วโอ้โหร้อนแรงขนาดนี้ จากเฟลมไคเซอร์หรือเปล่า โอ้โห ว้าวไม่เหรอแค่ก็แค่แมงมอดเท่านั้นแหละนะ อุ๊ยแค่ไฟคงยังไม่พอสินะ เอาไป เอาหมดแล้วเหรอยัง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 เอาแบบเบิ่มเบิ่มคือลือเดี๋ยวไปใกล้ๆกันเพื่อประชาธิปไตยใส่ไม่ยั้ง รับนะ เพื่อนทันไหมเพื่อนหลบทันไหมเนี่ยโอ้โหแกไม่รอดแน่ ประชาธิปไตย แล้วก็ใส่ไฟแบบเต็มสูบอ้ เอายังไงเอายังไงโอ้โห ร้อนแรงหรือเปล่า ร้อนแรงเหมือนใจพี่เลยน้องวู้ฮู้ burn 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 baby burn burn เลยเดี๋ยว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 แค่ burn เขาจะไม่พอ จัดไฟด้วยเลเซอร์วู้ฮู้ ว้าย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  ฮ่าจะไม่รอดแน่ไอ้แมลงตุ้งเฉงคืออะไรวะว้ายว้ายโอ้โห ยาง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 เออ อุ้ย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 เออ แกนี่มันลายโอ้ยโอ้ยลุกดิลุกลุกลุกว้ายแกนี่มันลายกาจริงๆเอาไปแดกเฮ้ย โอ้ ก็จะไปยอมตายแค่นี้ไม่ได้หรอกนะว้าฮ่าฮ่า burn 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 baby burn สิน้องโอ้โห มอดมอดไปเลยใครว่าผมหมดไฟใครว่าผมหมดโอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟเต็มตัวแล้ว ต้องบอกว่าคนไฟลุกครับจังหวะนี้ให้ผมหมดไฟให้ผมหมดไฟ ใครหมดไฟกันแน่โอ้โหไม่มีทางนี่เติมเติมไฟก่อนจังหวะนี้หมดไฟก็เติมสิน้องจะไปยากอะไรว้า อะไรจะไม่รอดแน่เอาไปแดกซะไอ้หนูเออไฟแห่งเสรีภาพไม่มีวันเอ้ยหมดว่ะทำไมเรื่อง supply แค่หมดไฟก็ใส่มาเรียก supply ดิเออหมดหมดเลยหมดทุกอย่างเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไอ้หนูยังไงจิ้ว ไม่นะ นี่มาอะไรอุ้ย rail cannon เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเกินไปแล้ว มันเยอะเกินไปแล้วต้องการไฟด่วน ต้องการไฟแบบด่วนๆไฟอยู่ไหนชิบหายเหลือเก้าทีเฮ้ย นี่มันแบบ ระยะเผาขนเลยนะเนี่ยว้ายใครมันใช่มันย่อนซาเจมว่าเออเออโอ้โห Eagle ห้าร้อยว่ะทำไม Eagle ห้าร้อยมันใช้ได้เรื่อยๆถ้างั้นก็ใช้ซะเลยนะจ๊ะโอ้โห ส่ง Eagle support ไป เพื่อประชาธิปไตยเข้ามาวู้ burn burn baby burn baby burn ใส่น้องวู้ วู้ไป ได้เวลากลับแล้วล่ะเป็นแมลงย่างไปซะไอ้หนูแมงเม่าก็ต้องบินเข้ากองไฟ เอ๊ะ เบิ่มเบิ่มเลย rail cannon ไป ไปเลย นี่ ปังเข้าไปเฮ้ย ยังซ้อมไปก่อนว้ายว้ายว้ายอืออ้วเดี๋ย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 ว ยังไม่รอดหรอก พลังเสรีภาพมันรุนแรงจริงๆเอาโอ๊ย เออ ไม่ยอมตายเฮ้ยไอ้แมลงเสียงแข็งนี่ไม่ได้ หมด โอ๊ยใจเย็นเพื่อน เรียกมาเลยเรียกมาเลยเราจะไม่มีวันหมดไฟเพราะว่าเพราะว่าเรามีไฟสองกระบอกยังไงล่ะ มาเลยแมลงเสียงเคร่งพี่จะเผาผลาญด้วยไฟแห่งเสรีภาพนี่เองว้า หมดไปซะว้า เออ ว้า Democracy Say hello to democracy ว้า วันนี้เสรีภาพหน่อยน้อง ว้าเอาไปแดกไอ้น้องเออ นี่แหละพลังแห่งเสรีภาพไอ้หนูเอาไปกิน ว้า จะเข้ามายังไง ที่จะเข้ามาอย่างไงล่ะก็ต้องโดนไฟเผาผลาญเออของใหญ่มาว่ะชิบหายแล้วว้าย เดี๋ยว เฮ้ยเบิ่มๆเลย ฉันโดนไฟแห่งเสรีภาพจัดการซะ ฮ่าฮ่า บ้าเอ้ยพวกพ้องฉันโดนทำร้ายใครจะยอมกันเล่า เออ ไปเร็วแคนนอนที่เรียกน้องว้าย อย่า ช่วยด้วย ยังไม่รอดแล้วล่ะโดอ้าวทำไมนิ่งกันนะแตกแล้วเหรอ เฮ้ยไหวเพื่อนอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่กันเยอะ ก็ไม่ไปซะเออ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  ว้าย เออ โดนอะไรเยอะแยะวะเนี่ยว้าโอ้ย โอ้ยนี่ก็เอากูจริงเลยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น ยังไงแล้วยังไงแล้วว้าย ว้ายไฟไฟแห่งเสรีภาพมันร้อนแรงไปหน่อยเดี๋ยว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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อ้าชิบหายแล้วอ้าไม่ เยี่ยมเลยโอ้ยไม่หมดแล้วกู สะพายหน่อยวะ จัดการมันซะสหาย เยี่ยมมาก ต้องการ supply supply อยู่ไหนสหายเติมสเต็มให้หน่อย
Nope.
ไม่เติมให้กูด้วยใจร้ายยังเลยเฮ้ยนี่ไง ไม่ต้องละยานมาแล้ว เอาล่ะ ได้เวลาบอกลาโอ้ยเดี๋ยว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  อ่ะอ่ะอ่ะเออ ยังไงยังไงนี่ไม่เลยไม่เลยว้าเอ้ยได้เวลากลับบ้านอาจจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้ว
เอาล่ะได้เวลากลับบ้าน เป็นอีกหนึ่งครั้งในการแจกจ่ายประชาธิปไตย เสรีภาพที่สาดส่องมายังตัวคุณแล้ว
เออ ไฟแห่งเสรีภาพไม่มีวันดับสูญไอ้หนูฮ่าฮ่าดาว เอาล่ะอัลฟาวันฉันกลับมาแล้วอ่ะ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 ไป กูนึกว่าไปสี่กับสามตกใจหมด เรียบร้อย ไม่มีอะไรที่ซูเปอร์เอิร์ธทำไม่ได้นะ โอ้โหแตกสอง